ดูเหมือนว่ามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสนทนาของผู้จัดการทีมไบรตันโรเบโต เดอเซอร์บี้กับมอยไกเซโดตามข้อมูลที่แบ่งปันเดอเซอร์บี้แนะนำให้ไกเซโด อยู่ที่สโมสรจนถึงเดือนมิถุนายนแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอมากมายก็ตาม อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเดอเซอร์บี้สัญญาว่าจะขายเขาในช่วงซัมเมอร์หากมีข้อเสนอที่ดีเข้ามา chelsea ให้ความสนใจในตัวไกเซโดแต่มีรายงานว่ามี3สโมสรที่เกี่ยวข้องในการแย่งชิงลายเซ็นของเขาแอดฟาบริซิโอ โรมาโน มีรายงานว่า arsenal กำลังวางแผนรียูเนียนกับมาโก อาเซนซิโอของ realmadrid หลังจากแสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ เนื่องจาก arsenal มีเป้าหมายที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในฤดูกาลหน้า พวกเขาจึงเล็งไปที่อาเซนซิโอซึ่งจะกลายเป็นฟรีเอเย่นที่เป็นที่ต้องการเมื่อสัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนหน้า นอกเหนือจาก arsenal แล้วเปแอสเช เอซีมิลานและแอสตันวิลล่าก็แสดงความสนใจเช่นกัน การกลับมาร่วมงานกับแอเซนซิโอกับมาตินโอเดกาดอดีตเพื่อนร่วมทีม realmadrid เป็นโอกาสที่ดีสำหรับ arsenal อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้โอเดกาดถูกเชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวอื่นๆที่อาจขัดขวางการร่วมงานกันใหม่ แม้จะได้รับความสนใจจากเปแอสเชแต่ arsenal ก็มุ่งมั่นที่จะรั้งตัวโอเดกาดไว้และมองว่าเขามีบทบาทสำคัญในทีมในฤดูกาลหน้า อาเซนซิโอวัย 27 ปีมีฤดูกาลที่น่าประทับใจกับ realmadrid โดยลงสนามไป 50 นัดในรายการต่างๆและทำไป 12 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์การย้ายไป arsenal ถือเป็นการสิ้นสุดความสำเร็จของเขาที่ realmadrid ซึ่งเขาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกหลายสมัย ลาลีกา โกปาเดลเรและถ้วยรางวัลอื่นๆมากมายแอดมิเรอร์ฟุตบอล มีรายงานว่า Mauricio Pochettino โค้ชคนใหม่ของ chelsea ได้แสดงอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการ โจอัล เฟลิกซ์ในทีมของเขาตามการยืนยันโดยเอนริก เซเรโซที่คอมพลูเทนเซ่ยูนิเวอร์ซิตี้ นี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับแอตเลติโก มาดริด เนื่องจากขณะนี้ไม่มีสโมสรใดสนใจในตัวนักเตะรายนี้โพเชตติโนซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากทอดโบเอลี่เจ้าของทีม chelsea ให้ทำงานอีก2ฤดูกาลข้างหน้า ได้รับมอบหมายให้พลิกโชคชะตาของทีมหลังจากช่วงเวลาที่น่าผิดหวังภายใต้การคุมทีมของทูเคิล พอตเตอร์และแลมพาร์ดขณะที่โปเชตติโนรับหน้าที่ฟื้นฟูทีมเขาจะมีอำนาจตัดสินใจอนาคตของผู้เล่นหลายคนในทีม รวมถึงชูเอาเฟลิกซ์ด้วยนักเตะชาวโปรตุเกสซึ่งยืมตัวมาที่ chelsea เพื่อแก้ปัญหาความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดของเขากับแอตเลติโกเป็นการชั่วคราว ได้แสดงความปรารถนาที่จะอยู่ที่สแตมฟอร์ด บริดจ์ต่อจากระยะเวลาการยืมตัวปัจจุบันของเขาซึ่งจะหมดอายุในวันที่ 30 มิถุนายน อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าโปเชตติโน่ประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการให้เจ้าเฟลิกซ์ อยู่ในทีมของเขาสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นการปิดประตูความปรารถนาของนักเตะที่จะค้าแข้งกับ chelsea ต่อไป ข่าวนี้ได้รับการยืนยันโดยเอนริก เซเรโซประธานของแอตเลติโกมาดริดซึ่งระบุว่าโค้ช chelsea คนใหม่ไม่พิจารณาโจอัลเฟลิกในแผนการของเขา นอกจากนี้โจอัลเฟลิกกำลังเผชิญกับความท้าทายในการไม่ได้รับข้อเสนอเมื่อเดือนพฤษภาคมใกล้จะสิ้นสุดลงทำให้เขามีโอกาสที่ไม่แน่นอนในการสานต่อเส้นทางอาชีพของเขาโดยแยกจากแอตเลติโก ไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมสำหรับการย้ายทีมแบบถาวรหรือแม้แต่สัญญายืมตัวสถานการณ์นี้แย่ลงด้วยการปิดหนึ่งในตัวเลือกที่เป็นไปได้มากกว่านั่นคือความต่อเนื่องของเขาที่ chelsea ฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นของโจอัลเฟลิกซ์ต่ำกว่าที่คาดไว้เขาทำประตูได้ทั้งหมด 9 ประตู 5 ประตูสำหรับแอตเลติโกและอีก 4 ประตูสำหรับ chelsea ต่างกับค่าเฉลี่ยตลอด 3 ปีที่ผ่านมาของเขา อย่างไรก็ตามมันยังห่างไกลจากระดับที่ผู้เล่นคาดหวังด้วยป้ายราคาและความทะเยอทะยาน เนื่องจากครั้งหนึ่งเขาเคยแสดงความปรารถนาที่จะก้าวไปสู่ระดับสูงสุด รวมถึงความทะเยอทะยานในการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในการให้สัมภาษณ์กับ MARCA เมื่อปลายปี 2022 @Marca liverpool ได้รับการส่งเสริมในแผนการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากเบนจามิน ปาวาได้ขอออกจากบาเยิร์นมิวนิกหลังจากมีการสอบถามจากหงส์แดงเจอเก้น คล็อปผู้จัดการทีม liverpool กำลังมองหาการปรับปรุงทีมของเขาและได้ยืนยันแล้วว่าผู้เล่น 4 คนออกจากแอนฟิลด์ ปาวากองหลังชาวฝรั่งเศสผู้ใช้เวลา 4 ฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นรวมถึงการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2019-20 ตกเป็นประเด็นของการคาดเดาท่ามกลางความไม่พอใจที่สโมสร การเปลี่ยนแปลงผู้บริหารจากจูเลียน นาเกลมันเป็นโทมัส ทูเคิลและการจากไปของ CEO โอลิเวอร์ คาห์นได้เพิ่มความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของปาวา liverpool แสดงความสนใจในตัวปาวาเนื่องจากความเก่งกาจในตำแหน่งกองหลังตัวกลางและฟูลแบ็ก การที่คล็อปแสดงความต้องการเสริมทัพอย่างเปิดเผย การเซ็นสัญญากับกองหลังระดับโลกอย่างปาวาน่าจะเป็นการเสริมทัพที่น่ายินดี จากข้อมูลของบิลตอนนี้ปาวาได้แสดงความปรารถนาที่จะออกจากบาเยิร์นและด้วยสัญญาที่เหลืออยู่เพียงปีเดียวสโมสรมีแนวโน้มที่จะพิจารณาขายเขามากกว่าเสี่ยงที่จะเสียเขาไปแบบฟรีๆในปีหน้า อย่างไรก็ตามอุปสรรคอย่างหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นสำหรับ liverpool ในการบรรลุข้อตกลงคือการที่พวกเขาไม่สามารถไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกสำหรับฤดูกาล 2023-24 หลังจากจบอันดับที่ 5 ใน premierleague liverpool จะได้ไปเล่นในยูโรปาลีกแทน นอกจากปาวาแล้ว liverpool ยังตกเป็นข่าวกับผู้เล่นคนอื่นๆ เช่นไรอันกราเวนเบิร์ช แม็กอัลลิเตอร์จากไบรตันและมานูเอล อูกาเต้จากสปอร์ติ้งผู้เล่นหลายคนรวมถึงโรแบร์โต เฟอร์มิโน เจมส์ มิลเนอร์ อเล็กซ์ ออกเลด แชมเบอร์เลน และนาบีเกอิต้าได้อำลาสโมสรแล้ว ในขณะที่ฟาบิโอ คาวันโยดาวรุ่งกำลังมองหาโอกาสในทีมชุดใหญ่ที่อื่น โดยรวมแล้ว liverpool กำลังติดตามการเสริมทัพอย่างแข็งขันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึง และผลักดันให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันในประเทศและยุโรป แอดมิเรอร์ฟุตบอล manchesterunited พร้อมที่จะฉีกสัญญาในราคา 65 ล้านปอนด์ในสัญญาของผู้รักษาประตูปอร์โต ดิโอโก คอสตาซึ่งเป็นผู้เล่นที่ตกเป็นเป้าหมายของ chelsea เช่นกัน แม้จะมีการเจรจาขยายสัญญาอย่างต่อเนื่องกับดาบิด เดเคอา แต่เอริก เทนฮักผู้จัดการทีมยูไนเต็ดได้แสดงความปรารถนาที่จะเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ ในขณะที่เดวิด รายาจากเบรนท์ฟอร์ดและโรเบิร์ต ซันเชสจากไบรตันได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพ แต่มีรายงานว่ายูไนเต็ดได้ระบุว่าคอสตาเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขา จากข้อมูลของเอโบลาคอสตาซึ่งอายุ 23 ปีได้เล่นนัดสุดท้ายในลีกให้กับปอร์โต้แล้วและตอนนี้พร้อมที่จะเข้าร่วมทีม manchesterunited สโมสรเตรียมเปิดใช้มาตราการฉีกสัญญา 65 ล้านปอนด์เพื่อปัดป้องการแข่งขันจากผู้สนใจรายอื่น โดยเฉพาะ chelsea ยูไนเต็ดตั้งใจที่จะดึงคอสตาเข้ามาท้าชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของสโมสรแอดโบลา